หมดเปลือก Nanjing University of Information Science and Technology นะคะ หรือว่าหนานจิงชินชีกงเฉิงต้าเฉวยคนจีนจะชอบเรียกว่าหนานชินต้านะคะ ติดอันดับที่ 90 ของประเทศจีนค่ะ ตั้งอยู่ในเมืองหนานจิงมณฑลเจียงซู ซึ่งพี่ว่าก็โอเคนะคะ อันดับที่ 90 ของประเทศจีน เป็นมหาวิทยาลัยที่ติดโครงการ Double First Class นะคะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างดังด้านสาขา Atmospheric Science นะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่เรียนเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศของโลก อากาศของโลกนะคะ ส่วนใหญ่จบมาแล้วนะคะ จะเป็นนักพยากรณ์อากาศ หรือว่าทำงานให้กับรัฐบาลนะคะ โดยรวมแล้วค่าเทอมค่อนข้างถูกค่ะ อยู่ที่ 15,000 หยวนต่อปีนะคะ ซึ่งค่าเทอมก็คือไม่ถึงแสนบาทต่อปีนะคะ 3 สาขาที่โด่งดังที่สุดก็จะเป็นอันดับหนึ่งนะคะ จะเป็น Atmospheric Science อันดับ 2 ก็คือ Remote Sensing อันดับที่ 3 ก็คือ Water Resources ค่ะ ซึ่งภาคอินเตอร์ของเขานะคะค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ไม่ได้เป็นสาขาที่เขาเก่งอยู่แล้วนะคะ เช่น Financial Engineering International Economics and Trade Electronic Information Engineering Computer Science and Technology และ Artificial Intelligence นะคะ มีทุนการศึกษาค่อนข้างเยอะค่ะ คนจีนส่วนใหญ่นะคะ จะค่อนข้างโอยเหมือนกับสาขา Atmospheric Science ของเขานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสาขาที่ดีมากๆ หอพักโอเค สะอาด อาจารย์ที่ดูแลค่อนข้างจะใส่ใจค่ะ ในมุมมองของพี่อี้นะคะ มหาลัยนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ถ้าเราได้ไปเรียน Atmospheric Science ก็เป็นสาขาที่ค่อนข้างดีมากๆของที่นี่อยู่แล้วนะคะ ส่วนสาขาอื่นนะคะ ถ้าเราได้ทุนพี่ก็ว่าโอเคค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย